สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้เราอยู่ในช่วง สิบ เกมมือถือน่าเล่นประจำสัปดาห์นั่นเองนะผู้ชมครับในช่วงนี้ก็จะแนะนำเกมมือถือใหม่ข่าวสารเกมมือถือใหม่ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาที่น่าสนใจนั่นเองก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ Highway Water เกมมือถือที่จะให้ผู้เล่นเอาชีวิตรอดในโลกใบนี้ที่เต็มไปด้วยภัยพิบัตินั่นเองนะครับเราต้องต่อสู้แย่งชิงทรัพยากรกันนะครับที่สำคัญคือเกมนี้มีภาษาไทยด้วยนั่นเองนะครับเกมเปิดให้บริการทั้งเวอร์ชัน Android และก็ iOS นะครับสำหรับใครที่ใช้บริการ Netflix อยู่แล้วเท่านั้นนะครับสำหรับเกมตัวนี้นะนี่เราก็จะเกิดขึ้นมาบนเรือแบบนี้นะผู้ชมครับแล้วก็คอยออกหาทรัพยากรนะครับมีตัวแผนที่นะครับที่เป็นเมืองจริงๆนะครับอย่างเช่นภารกิจอันนี้ให้ไปเก็บในส่วนของตัวกระเป๋าอะไรแบบนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับเอาเป็นว่าใครสนใจก็ลองดูเกมนี้ได้นะว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่กำลังมาแรงณตอนนี้เลย Dustland เกมมือถือที่ผู้เล่นจะได้ผจญภัยเอาตัวรอดในโลกที่เต็มไปด้วยอมนุษย์ซอมบี้ mutant แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนั่นเองท่านผู้ชมครับสำหรับระบบการต่อสู้ของเกมนี้ก็จะมาในรูปแบบการเล่นแบบ อาร์ พี จี นั่นเองก็คือตัวเกมจะบังคับอัตโนมัติเรามีหน้าที่คอยกด skill ultimate ของตัวละครนั่นเองเนาะที่เหลือแล้วก็คอยหาทรัพยากรจัดการอัปเกรดตัวละครต่างๆให้เก่งขึ้นหาทรัพยากรมาอัปเกรดนู่นนี่นั่นนะครับเพื่อความสามารถตัวละครที่มากขึ้นอะไรแบบนี้นะตอนนี้ก็เปิดให้บริการใน store ต่างประเทศนั่นเองใครสนใจก็ไปลองดูกันได้เลยในส่วนของตัว Dustland Persona ไฟว์ The Phantom X ณตอนนี้ท่านผู้ชมครับมีข่าวดีสำหรับใครที่เป็นแฟน Persona นั่นเองนะครับก็คือทางค่ายจากจีนเขาได้ซื้อลิขสิทธิ์ Persona ไฟว์ นะครับมาพัฒนาต่อในเวอร์ชันจีนนะครับทั้ง Android iOS แล้วก็เวอร์ชัน พี ซี ด้วยนะครับก็จะเปิด สาม เวอร์ชันเลยนะครับแล้วก็จะมีทดสอบ beta ที่จีนนะครับวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมก็ปลายเดือนนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับเห็นเขาบอกว่า gameplay ของเกมนี้เขาจะมาในรูปแบบเดียวกับคอนโซลนะครับทำให้เราได้ประสบการณ์ที่ดีในการเล่นเนาะระบบดังๆของตัวเกมก็ยังมาเช่นช่วงพักกลางวันการเล่นกีฬากิจกรรมต่างๆการข้ามมิติไปต่อสู้กับโจรมายานู่นนี่นั่นนั่นเองท่านผู้ชมครับใครที่เป็นแฟน Persona ไฟว์ นะครับก็รอติดตามกันอีกทีเลยนะครับสำหรับเวอร์ชันมือถือ Seal Mobile เกมมือถือ Open World จากเกม พี ซี ชื่อดังนะครับที่เตรียมเปิดให้บริการในไทยเร็วๆนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับมีข่าวเผยแพร่ออกมาเรื่อยๆเลยนะสำหรับ Seal Mobile อันนี้ผมเล่นอยู่นี่จะเป็นตัวเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะครับกราฟิกก็จะเป็นสไตล์การ์ตูนน่ารักน่ารักแบบนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับตัวแผนที่ก็จะเป็นแผนที่แต่ละ map เนาะนี่เราอยู่ตรงที่สว่างเนาะที่มืดเราต้องค่อยเดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรแบบนี้นั่นเองเนาะสำหรับการเล่นก็จะเป็น auto quest ด้านซ้ายบนนะครับผมเราไปรับ quest อัตโนมัติเดินอัตโนมัติอะไรแบบนี้เนาะต่อสู้กับพวก monster นะครับมี auto แบบสบายๆเลยนะก็จะเป็นเกมยุคแบบนี้เลยใครสนใจก็ อย่าลืมไปลงทะเบียนกันนะครับ แล้วพบกันตอนที่ตัวเกมเปิดให้บริการนะครับ เซียนกระบี่สามภพ เอ็ม เกมมือถือ Open World เอ็ม เอ็ม โอ จากทางค่าย PlayPark ที่เปิดให้ทดลองเล่นอยู่ณตอนนี้นะครับ สามารถทดสอบได้ถึงวันที่ สิบเก้า มีนาคมนี้เท่านั้นเนาะ อาชีพหลักๆภายในเกมก็จะมีผู้พิทักษ์ ดาบเทพ จอมยุทธ เวทมนต์นะครับ จุดเด่นของเกมนี้นะครับ ก็คือที่เขาบอกไว้ก็คือเวลาที่เราคลิก quest หรือทำ quest นะครับ เพียงไม่กี่คลิกนะครับ เลเวลเราจะอัพรัวๆเลยนอกจากนี้นะครับ เกมนี้ก็ยังมีระบบผู้ติดตามนะครับ เวลาที่เราไปทำ quest ไปต่อสู้นะครับ เราจะมีผู้ติดตามของเราไปด้วยนั่นเองเนาะ ใครสนใจก็ไปลองดูกันได้เลย ในส่วนของเกมที่ชื่อว่าเซียนกระบี่สามภพ เอ็ม พับ จี Mobile Lite เกมมือถือเอาชีวิตรอดคนสุดท้ายกลับมาเปิดให้บริการใน store ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชมหลังจากเปิดให้บริการมารอบหนึ่งแล้วก็โดนถอดออกไปเนาะอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศกราฟิกในเกมสำหรับ พับ จี เวอร์ชันมือถือสเปคต่ำนั่นเอง นี่จัดไปอย่าให้เสียครับผม อันนี้เราก็เล่นอยู่จริงๆนะ ตัว map ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ เล่นเร็วจบเร็วเนาะสำหรับ พับ จี Lite นะครับผมสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วย จัดไป แต่ว่าตัวเสียงยังค่อนข้าง delay อยู่นะที่เราเล่นอยู่นะตอนนี้นะครับ ก็จะเห็นบรรยากาศเนาะโดยทั่วกัน นี่กราฟิกถือว่าพอได้อยู่นะครับท่านผู้ชมครับ แต่บอทจะเยอะหน่อยแล้วก็จะมีพวกยอดมนุษย์ต่างๆ ภายในเกมค่อนข้างเยอะเนาะใครสนใจก็ลองดูกันได้เลยสำหรับ พับ จี Lite Store ประเทศไทยครับ Earth Revival เกมมือถือเอาชีวิตรอดจากทางค่าย NetEase นะครับ ชื่อเดิมว่า Project Arrival นั่นเองนะครับ ที่เตรียมเปิดให้บริการใน store ประเทศญี่ปุ่นทั้ง Android แล้วก็ iOS เลยนะครับ เกมนี้ก็จะมีระบบค่อนข้างครบครันไม่ว่าจะเป็นการสร้างบ้าน ชวนผู้เล่นอื่นมาเล่นด้วยกันนะครับผมมีในส่วนของระบบแคมป์ต่อสู้กับบอสแล้วก็ฟาร์มทรัพยากรต่างๆมันจะเป็นตัดไม้ขุดหินขุดแร่ต่างๆ อะไรแบบนี้มีนะครับ ที่สำคัญคือมีระบบเลี้ยงสัตว์ยานพาหนะต่างๆด้วยนั่นเองนะครับผมใครสนใจก็รอติดตามได้เลยนะครับใน store ญี่ปุ่นนะครับผมวันที่ ยี่สิบ เมษายนนี้นะครับ จริงๆนะตอนนี้ตัวเกมก็เปิดให้บริการใน store ไต้หวันนะครับ แต่เข้าเกมโคตรยากเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดู store ญี่ปุ่นกันดีกว่า เอทเลเซอร์ เกมมือถือแข่งรถกราฟิกสวยๆจากทางค่าย NetEase ที่เปิดให้บริการใน store ประเทศไทยทั้ง Android แล้วก็ iOS เลยนะครับ อันนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมจริงๆนะครับ เกมนี้ก็เหมือนในส่วนของตัว Speed Drifter ที่ทำให้กราฟิกตัวเกมมีภาพกราฟิกที่อลังการการสร้างมากขึ้นนะครับนี่ยิงในตัดแบบนี้นะ แล้วก็ตัวเกมมี skill ultimate ด้วยนะครับ รถแต่ละคันจะมี skill ultimate ที่แตกต่างกันไป อย่างเช่นสายของผมที่เล่นก็จะเป็นตัวสาย speeder นะสายความเร็วนะครับ skill ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเพิ่มความเร็วอะไรแบบนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับนี่บอกเลยว่ามันมากๆเลยนะครับเซิร์ฟเวอร์เอเชียตอนนี้คนเล่นโคตรเยอะเลยนะ ดูครับนี่เข้าโค้งไป ยาวไปวิ่งไปฟืบ อลังการไหมครับ เนี่ย drift ง่ายอยู่นะ แต่ผมอาจจะ drift ไม่เป็นเท่านั้นเอง นี่เดี๋ยวรอดู skill ultimate นะครับ สักรอบหนึ่งนี่ครับ skill ultimate นะครับ เพิ่มความเร็วครับ ปุ้งเข้าไป ใครสนใจลองดูกันได้เลย Jaeger the Hunter เกมมือถือสไตล์ Monster Hunter หรือว่าแนวล่าแย้นั่นเองท่านผู้ชมครับ ที่ณตอนนี้เปิดให้บริการ Open Beta เป็นที่เรียบร้อยทั้ง Android และก็ iOS นะครับ เพียงแต่ณตอนนี้ตัวเกมยังไม่ได้เปิดให้บริการใน store ประเทศไทยเท่านั้นเนาะนี่เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมจริงๆนะครับท่านผู้ชมเวลาต่อสู้กับบอสก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่ เล่นไปเรื่อยๆก็จะมีคู่หูด้วยนะครับที่ต่อสู้กับบอสอยู่นี่ครับช่วยกันลุมช่วยกันลุมช่วยกันลุม นี่ครับอาวุธเราสามารถชาร์จได้ด้วยนะสำหรับสายที่ผมเล่นนะก็จะมีการชาร์จแบบนี้ท่านผู้ชม นี่ครับเกจยังไม่ได้เกจยังชาร์จไม่ได้ ชาร์จไม่ได้ โอเคครับผมวันนี้ก็น่าจะฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะใครชื่นชอบเกมไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ Garena Undawn เกมมือถือเอาชีวิตรอดแผนที่แบบ Open World ต้องบอกเลยว่าแผนที่ตัวเกมนี้มีขนาดใหญ่มากๆเลยที่ณตอนนี้ทางค่าย Garena นะครับประกาศวัน closed beta ออกมาแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ หก ถึงวันที่ สิบห้า เมษายนนี้นะครับผมใครที่ยังไม่ได้ไปลงทะเบียนก็อย่าลืมลงทะเบียนกันด้วยนะครับเพราะว่าตัวเกมสุ่มให้เข้าร่วมทดสอบนั่นเองเนาะเกมนี้ก็จะมีระบบค่อนข้างครบครันไม่ว่าจะเป็นการเล่นกับเพื่อน สร้างบ้านครับของฟาร์มทรัพยากรต่างๆไม่ว่าจะเป็นไม้ขุดหินหาแร่ต่างๆหรืออะไรแบบนี้เนาะแล้วก็มีแม้กระทั่งการลงดันต่อสู้กับบอสต่างๆอะไรประมาณนี้ใครสนใจก็อย่าลืมไปลงทะเบียนกันนะครับ